มากเมื่อกี้ตอนสอบไป
580เน็ตเป็นผู้
เต่าง่อย
อ้าว
คือแบบว่าอันนี้ต้องแบบเป็นเกมที่พึ่งดวงอย่างเดียวใช่ไหม
พึ่งดวงเลยค่ะพึ่งดวงเลยค่ะ
อ่ะใครจะเริ่มทายก่อนปังชุบกันไหม
มา มา
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ่ะคุณแพทเริ่มก่อน
มีตัวเลือกให้นะคะเลข1ถึง 1,000 ค่ะเน็ตจะเลือกเลขอะไรคะ
1,000ครับ
1,000 นะคะ 1,000 มากไปค่ะ
<laughs> ถ้าน้อยไปก็งงนะพี่
ตอนนี้ค่ะพี่เจมส์เหลือเลขเท่าไหร่บ้างคะ
ถึง999
100ครับ
100น้อยไปค่ะ
550ครับ
550น้อยไปค่ะ
600ครับ
600เป็นตัวเลขที่มากไปค่ะตอนนี้นะคะเราจะเหลือ
600มากไปเหรอ
551
ถึง
590
มันแคบเร็วมากเลย
กลัวตอบถูกมากเลยอ่ะ556 556ครับ
556น้อยไปค่ะ
อ้าย
556ถึง
557
ฮะ เอ้ยหรือเป็นเลขนั้นหรือเปล่านะ
56ถึง590
9
558ครับ
558น้อยไปค่ะ558ถึง599ค่ะ
566ครับ
566น้อยไปค่ะ
590ครับ
590เป็นเลข
โดนแน่เลยนะ
เอาเหรอ
มากไปค่ะ
มาไปเหรอ
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างคะพี่ไผ่
567
คือแบบพี่ทีมงานคือบิวมากเมื่อกี้ตอนสอบไป
580ครับ
500
ถ้าตอบผิดอ่ะ ใช่ มันคือฮารุ ใช่ แต่ถ้าถูกคือพื้นจะไม่ยุบจับมือกันไว้
580นะคะ580เน็ตเป็นผู้แพ้ค่ะเน็ตเป็นผู้แพ้ค่ะ
เออไม่ต้องให้ก็ดูออกพี่เอาสอง
ใช่เพราะทุกคนรู้
โอ้พี่
เห็นไหมเป็นการยืนยันว่าพวกพี่ไม่ได้ขี้โกง
โอเค
เมื่อกี้อยากพอเน็ตตอบปุ๊บทีมงานทำเป็นไงคะ
คิดว่าแบบไม่ก็คิดว่าเหมือนแต่ก่อนเหมือนอันที่ผ่านมาก็คือแบบใกล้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 เคียงอย่างนี้แต่นี่คือตรงเป๊ะบอกแล้ว
เดี๋ยว
ไม่แต่มันใกล้เคียงเร็วมาก ตอนแรกคิดว่าจะจบ4
เหรอ
ทุ่มด้วยเพราะเรื่อง
โอ้
เอาละค่ะในวันอย่างนี้นะคะเน็ต
ครับ
เลือก เลขของผู้แพ้ไปผู้ชนะค่ะคิดบทลงโทษแล้วก็ลงโทษพี่เน็ตตามความพอใจของเราเลยค่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวด้วยความที่แบบเป็นคนจิตใจดี
อืม
อยากทำ อยากแบบว่าอยากจะทำอะไร
อ่ะไม่รู้สิ
เต้นเพลงเต่างอยให้ดูเลยดิ เต้นเพ <laughs> ลงเต่างอยให้ดูเลยดิ
ไม่เอา
เอาไป
ทำไงกันนะโอ้
ผู้ชนะนะผู้ชนะพี่ครับเปิดเพลงเต่างอยให้หน่อยครับ
ร้องเองไม่งั้นร้องเองอะได้ยาวๆ
โอ้โหมันโดนแกล้ง
ใครโดนใครโดนแกล้งเนี่ย
เหมือนโดนแกล้งเองอ่ะ
ร้องเองแล้วกันพี่ว่าสามัคคีกันดี
น้องดังๆนะเดี๋ยวเต้นไม่ออก
นี่ร้องไม่ออกเลยเนี่ยตึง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 สาวเต่างอยเหรอคอยอ้ายเอ้ยเต่างอยเหรอคอยอ้ายเอ้ยเต่างอยเหรอคอยอ้ายเต่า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 
เออ เออ เออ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 พอแล้ว
อ่ะเต่างอยก็
มันเกินแล้ว
ได้ เอา10 วิเหรอ
เราร้องได้ร้องเพลงเลย
เอา เต่างอยเอ้ยเต่างอยเอ้ยเต่างอยงอย
เออ เออ เออ
โอเคครับได้พอใจครับพอใจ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 
เป็นการกระตุก
มันไม่ได้กระเต้นอย่างเงี้ยกระตุก
ครับผมฝากกดไลค์นะครับ
ครับกดแชร์กด Subscribe ที่ madan.fun ด้วยนะครับ
ฝากไว้นะครับ
มาดัน
madan บันเทิง